วีวีวี
ไอวีเป็นไรปะวะ
ไม่ใช่แล้วก็กูว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันโดนผีเข้าปะวะ
เฮ้ยผีเข้าอะไรวะ
ไอ้ก้อยไม่เคยดูธี่หยดเหรอ
ทำไมอะ
มันเป็นเฟรมนี้เลยภาพอย่างนี้เลย
เหรอ
มันหันหลังอยู่มันไม่หันหน้ามาด้วยนะ
เออ
แล้วมันก็จะมีเสียงขบฟันอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะหันมาแล้วมันก็จะพูดว่า
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
ก้อยแน่ใจเหรอวะ
แน่ใจดิวะมันกลับมาแล้วจริงฉันเห็นมันเว้ย
แต่ไอวีเนี่ยนะมันไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศทั้ง2 ปีนะเว้ยมึงจะมาเจอมันอยู่ที่นี่ได้ไงมึงตาฝาดเปล่า
ไม่ฝาดเว้ยฉันเห็นมันจริงๆเว้ย อุ้ย เฮ้ย ไอ้ก้าวนั่นไงวี
เฮ้ย
เห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยไอ้วี
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้ก้อยเดี๋ยว มันแปลกๆเปล่าวะ
มันแปลกไม่คิดถึงเพื่อนไงวะเนี่ยแค่ผมมันหลังมันนะเห็นแค่นี้ฉันจำได้เลยว่ามันเว้ยทรงแบบนี้มีมันคนเดียวอ่ะมึงเรียกมันสิ
วีวีวี
ไอวีเป็นไรปะวะ
ไม่ใช่แล้วก็กูว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันโดนผีเข้าปะวะ
เฮ้ยผีเข้าอะไรวะ
ไอ้ก้อยไม่เคยดูธี่หยดเหรอ
ทำไมอะ
มันเป็นเฟรมนี้เลยภาพอย่างนี้เลย
เหรอ
มันหันหลังอยู่มันไม่หันหน้ามาด้วยนะ
เออ
แล้วมันก็จะมีเสียงขบฟันอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะหันมาแล้วมันก็จะพูดว่า
กูมาแล้วนะ เอ้า ก้าวก้อย ไปไหนอะ
โอ้ย
อะไรวะ
ซ่อมเสกทักทีเว้ยไอ้หลอกไฟเก่าๆนี่มันเป็นอะไรของมั่งวะมันมีหลอกไหนเสียอีกปะวะนี่
ผีบ้าอะไร
ก็ผีโอ้เคยเห็นอะมันดึงฟังออกมาเนี่ย
อุ้ยดึงฟันเลยนี่แหกเข็มทองติดฟันโคตรเยอะเลยบอกไม่ต้องใส่มาเยอะเฮียหูใส่มาโคตรเยอะเลยเนี่ยบอกเอาลูกชิ้นเยอะๆไม่
เอาไม่ได้เห็นเข็มทองเยอะเหรอ ขอโทษฟังผิดไง รีบกินแล้วก็รีบเก็บไปเลยแล้วพอแล้วนะพอแล้วอูจะปิดแล้ว
ได้ก็เนี่ยเสียเวลานั่งแคะฟันเพราะเฮียเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยผมก็เข้าตาเลยเนี่ย
โอ้ย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า